จะใช้เน็ตในแต่ละวันอะถ้าขึ้นไลฟ์อะมันเป็นอะไรที่กินเน็ตมากๆเลยอะ แต่ก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองได้ เติมวันต่อวันเลยอะเน็ตอะ เดี๋ยวแป๊บเนี้ยก็หมดละเน็ตอะเดี๋ยวก็ต้องเติมใหม่ คิดถึงทุกคนมากๆนะ แล้วก็ ทำไมคนดูเยอะ ระหว่างรอ ก่อนลงไลฟ์ก็แกะผมไปด้วยละกัน จะได้อยู่ให้ได้นานให้ได้มากที่สุด วันนี้เป็นยังไงบ้าง ถามทุกคนหน่อยว่าชอบไหมกับ งานในวันนี้ พี่ฟ้าก็ตั้งใจสุดๆแล้วเนาะ ในเรื่องการ เดิน performance แล้วก็ การคุย การสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ก็เต็มที่สุดๆ เขาใส่อันนี้เยอะมากเลยอะเยลอะ ค่อนข้างที่จะเยอะ เราต้องลงไลฟ์แล้ว เพราะว่าหัวฟูไม่ไหว ต้องสระของจริงละ ไปแล้วนะคะทุกคน Good night.